ผมมีวิธีการสำหรับการกำจัดเส้นขน แล้วก็เส้นผมต่างๆที่อยู่ในห้องน้ำนะครับ ให้ดูน่าใช้ให้ห้องน้ำดูสะอาดตา แล้วก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่อยากรู้วิธีการนั้นก็สามารถชมในคลิปได้เลยครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Mefong Channel ครับแล้วก็วันนี้เนี่ยผมขออนุญาตถ่ายคลิปแบบแนวตั้งบ้างละกันนะครับเพราะว่าไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากลองเปลี่ยนวิธีการถ่ายดูบ้างนะครับหลายๆคนที่ชมหลายๆคลิปอาจจะเบื่อได้นะฮะก็เลยเปลี่ยนแนวบ้าง ผมเนี่ย channel ของเราตอนนี้มีอยู่ประมาณ 3,200 กว่า sub แล้วนะใกล้จะถึง 4,000 sub แล้วตั้งใจว่า 4,000 sub นะเดี๋ยวจะมีของมาแจกนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครที่ ดูช่อง Mefong Channel อยู่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะจะได้ถึง 4,000 sub นะฮะเดี๋ยวจะมีของมาแจกท่านผู้ชมด้วยเพราะว่าต้องขอบคุณแล้วก็ต้องตอบแทนบ้างนะที่ทุกคนเข้ามาดูคลิปของผมนะครับผมโอเคไม่พูดเยอะแล้วเดี๋ยวไปดูในคลิปกันเลยดีกว่าว่ามีวิธีการยังไงกันบ้างนะครับผมไป สำหรับวิธีการกำจัดเส้นขนหรือว่าเส้นผมที่อยู่ตามมุมห้องต่างๆเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าหลายคนเนี่ยมีปัญหามากๆเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเส้นขนกับเส้นผมเนี่ยเวลาเราน้ำสาดออกไปเนี่ยมันไม่ยอมออก นะเอาเท่าไหร่ก็แบบเอาน้ำสาดเท่าไหร่ก็ไม่ยอมไปนะครับบางทีกวาดก็กวาดยากอะไรอย่างนี้นะฮะผมก็เลยคิดว่าเรามีวิธีการไหนบ้างนะที่จะสามารถจัดการมันได้นะครับก็เลยไปเสิร์ชหาความรู้มาแล้วก็ลองสอบถามกับหลายๆท่านดูนะครับว่ามีวิธีการแบบไหนไหมที่จะสามารถกำจัดเส้นขนได้ก็สรุปได้ออกมาว่าเหมือนกันในหลายๆคนนะอยู่2ข้อนะครับซึ่งเหมือนกันมากๆเลยก็คือ วิธีการแรกนะฮะที่เขาแนะนำมาก็คือการใช้ลูกกลิ้งแบบเทปกาว นะฮะหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้แล้วกันนะครับลูกกลิ้งแบบเทปกาวเนี่ย วิธีการใช้เนี่ยมันอาจจะยุ่งยากสักนิดนึงแล้วก็เวลาไปหาซื้อเนี่ยก็อาจจะ หาซื้อยากนะบางที่มันหายากนะฮะแต่ว่าเชื่อว่าร้านทุกอย่าง20น่าจะมี นะลูกกลิ้งกับเทปกาวเนี่ย วิธีการใช้ก็ เราทำความสะอาดห้องน้ำเหมือนเดิมเลยครับจัดการทำนู่นนี่นั่นทุกอย่างเหมือนเดิมเลยในส่วนที่เป็นเส้นขนหรือว่าเส้นผมเนี่ยปล่อยไว้ก่อนนะครับเมื่อทำความสะอาดทุกอย่างเสร็จแล้วให้เราทิ้งไว้สักระยะหนึ่งให้ห้องน้ำเนี่ยพื้นมันแห้งก่อนแล้วเราจึงจะใช้เครื่อง ลูกกลิ้งแบบเทปกาวเนี่ย จัดการซ้ำไปอีกครั้งหนึ่งโดยที่เราจัดการบริเวณตรงกลางของห้องน้ำก่อนนะเมื่อจัดการบริเวณตรงกลางของน้ำเสร็จก่อนปั๊บแล้วเราก็เอาไปเก็บ ก็คือเก็บในบริเวณมุมขอบต่างๆที่มันเป็นซอกเป็นซอยอะแล้วมีเส้นผมหรือว่าเส้นขนอยู่นะครับก็ไปจัดการเก็บบริเวณนั้นที่หลังนะครับ วิธีการนี้จะช่วยให้ห้องน้ำของคุณดูสะอาดตาแล้วก็ดูน่าใช้ขึ้นมาอีกเยอะเลยทีเดียวนะฮะไม่ดูรกรุงรังด้วย วิธีการที่ 2 วิธีการนี้เนี่ยเป็นวิธีการที่ค่อนข้างง่ายกว่าวิธีการแรกนะครับ แล้วก็ขั้นตอนในการทำความสะอาดเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ยุ่งยากเลยทีเดียวสำหรับวิธีการที่ 2 ที่ผมจะบอกต่อไปนี้นะครับ และอุปกรณ์ของมันเนี่ยสามารถหาซื้อได้ตามร้านทุกอย่าง 20 อย่างแน่นอนนะ เชื่อว่าร้านตามแบบชนบทอย่างบ้านเราเนี่ยสามารถหาซื้อได้แน่นอนนะครับ นั่นก็คือการใช้ไม้กวาดยาง ไม้กวาดยางเนี่ยตามคุณสมบัติที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่า ด้วยความที่มันเป็นไม้กวาดยางเนี่ยมันจะสามารถกวาดเอาทั้งน้ำทั้งสิ่งสกปรกต่างๆ ติดไม้กวาดไปด้วยได้ เพราะฉะนั้นแน่นอนด้วยคุณสมบัติแบบนี้นะฮะมันก็เลยเหมาะที่จะใช้ในการกำจัดเส้นขนหรือว่าเส้นผมในห้องน้ำ ก็คือสามารถไม่ต้องแบบรอให้พื้นแห้งอ่ะก็คือเราทำความสะอาดปกติของเราไปเลยนะครับ แล้วก็ใช้ไม้กวาดกวาดตามได้เลยนะไม่น่าเชื่อว่ามันจะทำได้นะครับ ซึ่งหลายๆคนลองแล้วก็บอกว่าทำได้แล้วก็ดีด้วยนะ ดีไม่แพ้ขั้นตอนแบบวิธีการแรกเลยนะครับผมแต่ว่าหลายคนอาจจะแบบเป็นคนเนียบๆไงถ้าคนเนียบๆหน่อยก็จะใช้วิธีการแรกนะครับ เพราะว่ามันจะสะอาดแบบเห็นได้ชัดกว่าเยอะๆเลย นะส่วนวิธีการที่2เนี่ยก็ใช้ได้อยู่นะก็ดูแบบเบาบางก็ดูแบบดูห้องน้ำน่าใช้อ่ะไม่รกรุงรังเหมือนเดิมโอเคครับผม ก็วันนี้ฝากไว้ 2 ขั้นตอนแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าผมยังไม่เสร็จสิ้นภารกิจนะ วันนี้ยังไม่ว่างแบบเต็มตัวนะฮะ เมื่อเช้าก็ไปเป็นวิทยากรมาอย่างที่บอกไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะก็พ่วงวันนี้เข้ามาด้วย ก็เลยไม่มีเวลาได้ทำคลิปแบบชัดๆนะต้องขออภัยด้วยนะ ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย แล้วก็อัดแล้วก็จะตัดต่อสักเล็กน้อยแล้วก็ลงเลยนะต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ในเนื้อหาตรงนี้นะในส่วนอื่นๆก็คือแบบภาพมันอาจจะไม่ชัดนะ ภาพมันอาจจะเหมือนใช้เครื่องคิดเลขถ่ายนี่ไม่ใช่เครื่องคิดเลขนะ มือถือครับ ด้วยความที่เป็นกลางคืนและแสงไม่พอด้วยนะผมโอเค ก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คลิปวันนี้อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นว่าคลิปของผมมีประโยชน์ยังไง อย่าลืมเหมือนเดิมครับ กดไลค์กด Subscribe ให้กับมีฟอง Channel ด้วยนะครับ เดินทางสู่ 4,000 Subscribe นะ คนอื่นไปหลักล้านเราไม่เป็นไร เราหลักพันก็พอดีใจแล้วนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับมีฟอง Channel นะครับ จะเป็นคลิปอะไรนั่นก็อย่าลืมติดตามเรานะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ